ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ผมยาววันนั้น
โอเค วันนี้นะคะ เราก็ทำตามสัญญาอ่ะก่อนอื่น
โหยหมื่นแล้วอ่ะ
พี่แพทริกต้องพูดที่พี่แพทริกเตรียมมา
พูดที่เตรียมมาคืออะไรอ่ะ อ๋อ พูดเลยปะ
ใช่ต้องสอนเขานิดนึงค่ะ ต้อง train เขาหน่อย
อ๋อเทรนใช่ปะ
ใช่
ก็แพทริกาอยากจะขอโทษทุกๆคนนะที่เบี้ยวนัดน้องเบสนะครับที่วันนั้นจะนัดไปลอยกระทงแต่ว่าไม่ได้ไปอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอดีมีถ่ายงานมาฉุกเฉินจริงแล้วก็ซึ่งงานแบบว่าเขาลงทุนมากก็เลยแบบก็เลยบอกเบสเดี๋ยว ให้เบสกับคุณแม่ทำโทษอย่างอื่น
ไม่แต่เราไม่ก็เลยมาไลฟ์แทนใช่
<laughs> อ่า
คือไลฟ์ก็อยู่ในข้อตกลงวันนั้นด้วย ก็คือ300ออเดอร์
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็เลยมาไลฟ์ด้วยกันนะคะสำหรับดราม่าเรื่องลอยกระทงก็ขอโทษด้วยค่ะ
ใช่ ขอโทษด้วยครับก็เลยวันนี้ก็เลยมานั่งอยู่นี้เลย อ่า
โอเค โอเคแล้วนะ จบเรื่องลอยกระทงนะคะ โอเค ก็วันนี้นะคะ เราจะมาขายของหนูก็ต้องสอนพี่ขาย
ครับ
คือวันนี้ตัวชงเราไม่อยู่เพราะว่าไปซื้อน้ำเต้าหู้อยู่
ตัวชงเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเขาจะตามมานะคะเดอะแก๊ง
เดี๋ยวเขาตามมา
แต่ว่าเรากลัวทุกคนจะรอนาน เราก็เลยมาไลฟ์กันก่อน โอเคค่ะ
ใช่
วันนี้นะคะ เราจะมา ขาย Best Love ซึ่งแฟนคลับบางคนอ่ะบอกเบสว่าอยากให้พี่แพทริกอ่ะเอารองเท้ามาขาย แล้วพี่แพทริกบอกว่ายังผลิตไม่ทัน
อืม
ใช่ รองเท้าต้องใช้เวลาหน่อยนะคะเธอ
ใช่ครับ
พวกเธอต้องรอหน่อยนะ
รอหนะครับ
ได้ไหม
ได้
ปีหน้าทันปะ
รอได้ รอได้
ไม่ได้ไม่ใช่หมายถึง
เอา <laughs> โอเคโอเค
ไม่ใช่หมายถึงเบสหมายถึงรองเท้าอ่ะ
อ๋อโอเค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 ออกมารองเท้าใช่ไหม
โอเค วันนี้นะคะ เราก็จะมาขายของเบสก่อนละกันเนาะสำหรับใครที่เราจะไม่เล่นเกมแล้วแบบ100ออเดอร์200 <laughs> ออเดอร์นะไม่เล่นแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าสำหรับใครที่อยากกดสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถกดได้ในตะกร้าข้างล่างนี้นะคะ ก็จะมีสินค้าก็คือเหมือนเดิม ก็คือจะมีอันแรกเลยคือเซรั่ม
อ่า
ใช่ เซรั่ม <laughs> อุ๊ย ทุกคนไม่ลืมตั้งโปรอ่ะ ลิปสติกอ่ะ
โอ้โอ
ต้องหาโอ๊ต
ลืมตั้งโปร
นั่นหน่อยโทรบอกโอ๊ตให้หน่อย ใช่ปกติลิปสติกอะปกติขายอยู่ที่350แต่ว่าทุกครั้งที่มาไลฟ์จะตั้งโปรแบบบางทีก็แบบ200หรือ199หรืออะไรเงี้ย
อืม
ทุกคนอย่าเพิ่งกดซื้อนะ เดี๋ยวรอโอ๊ตกดราคาลิปให้ก่อน โทรบอกโอ๊ตให้อันนั้นให้หน่อย มันต้องทำในโทรศัพท์โอ๊ตเพราะโอ๊ตเป็นแอดมิน
อืม
มันขึ้น490เอ้าเหรอ ขึ้นแล้วเหรอ โอ๊ตทำให้แล้วเหรอ
149โอตั้งแล้ว
อ๋อ เป็นราคาเท่าไหร่
149
149โอเค ก็คือจะมีเซรั่มจะมีลิป เอาลิปก่อนละกัน จะมีลิปสติกนะคะ มีทั้งหมด4สี ตอนแรกหนูขาย5สี แต่มันหมดไปแล้ว
อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ขอบคุณสติกเกอร์ มงกุฎไง
ให้มงกุฎเหรอมงลงอ่ะ มงลง
คุณสนใจของหนูขายปะเนี่ย
โอเคโอเคสนใจสนใจลิปสติกมีสี่สีนะครับ
<laughs>
มีสี่สี
มีสีชมพูสีส้ม
ผู้ชายทาได้ปะ
หาได้สีชมพูสีส้มสีส้มเข้มแล้วก็สีแดง
อืม
แท่งละ149 บาท
อืม
โอเคแล้วก็จะมีเซรั่มอันนี้บอกทุกคนไปด้วยแล้วบอกพี่แพททริคไปด้วย
อ่ะ
ทุกคน <laughs> อะไรต่อวะเซรั่
อ่ะฮะ
มก็คือ ขวดละ490มันก็จะมีครีมกันแดดกันแดดก็คือ ขวดละ390 แล้วก็จะมีมาร์คทองคำก็คือกระปุกละ290แล้วก็จะมีตัวนี้สครับขัดผิวอันนี้ใช้ดีมาก290
อือฮึ ทองคำ อันนี้ช่วยให้อะไรอ่ะ
ก็ช่วยให้ขาวแล้วก็ผิวนุ่มชุ่มชื้นก็คือเหมือนเราไปขัดผิวที่ร้านอะแต่อันนี้คือแบบขัดเองอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ อยากได้ค่ะ เขามาเขาหยิบอันนี้ก่อนสิ่งแรกทุกคน
มันเหมือนกับไอติมอ่ะ
น่ารักปะ
มันน่ากินเนี่ยมันแบบว่าดูดิ
มันน่ารักนะ
จริงคือแบบว่ามันอยากกินอ่ะ คุณชอบกินไอติมไหมเหรอ
เราต้องอ่ะ ใช่ค่ะ
อะไรเมื่อกี้บอกอะไรคุณต้องอะไร
เราต้องอ่านคอมเมนต์ไปด้วยเดี๋ยวคนหายหมด
อ๋อ
ทุกคนสามารถชอบอันไหนกดซื้ออันนั้นได้แต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทาลิปสติกกันละกันเพราะว่าถ้าจะให้เราลบหน้าและมาร์ก ก็เดี๋ยวหน้าเราจะทองว่อน TikTok เลยนะ
<laughs> ใช่ใช่ เอาแบบลุกแบบ
ใช่ เราลุกดูดีเอาแบบเบาๆพอเอา
ดูดีก่อน
moment พอนะคะวันนี้เราคืนกำไรให้กับลูกค้าพอเห็นปะ
อ่ะฮะ
งั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะ test ก็อาจจะ test อันนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราลองขัดที่มือได้แล้วก็ ลิปสติก
ใช่
โอเค
คือนี่ล่าสุดพระทิกตากแดดมาแบบโอ้โห ตากแดดมาถ่ายงานอะ ถ้าลอยกระทงก็คงไม่ดำอะ
แล้วทำไมไม่มาลอยล่ะ
<laughs>
หนูไม่ได้ไปลอยกับใครเลยเนี่ย
จริงเหรอ
แล้วเขาก็หาว่าเราแบบคุยเยอะคุยกับคนอื่น
อุ้ย
แล้วก็กล่าวหาเนี่ย
เก่าหาวไม่
กล่าวหาว่าเราคุยเยอะรู้ได้ไงว่าคุยเยอะ เป็นชิปในโทรศัพท์ฝังชิปอยู่ในโทรศัพท์
ใช่ฝั่งชิปในโทรศัพท์
อ้าวแล้วฝังชิปอยู่ในโทรศัพท์ไม่มีค่ะ
ไม่มีฮะ
ไม่ได้คุยกับใครเลยอ้าวแล้วคุยกับใครอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ได้คุยเลย
อ๋อเหรอ
ผมเป็นคนดีครับ
อ่ะโอเคโอเคเชื่อเชื่อเชื่อ
คุณเป็นคนดีไหม
ผมเป็นคนดี
ใช่หรือเปล่าคุณแม่ดี
<laughs> ไม่เอาไม่อยากพูดเดี๋ยวหาว่าคุย
แหม
ให้ดูไปเอง
แหม ตอนแรกเราก็ไม่ได้คนดีแล้วพักหนึ่งเอ้า เราคนดีแล้วพี่เขาคนดีหรือเปล่าวะ
<laughs> เออ
คนดีหรือเปล่าล่าสุดคุณมีดราม่านะคุณไปตอบอะไรอะ
ตอบอะไรเหรอ
ในกับพี่ไปปะ
อ๋อหามนก็แบบให้คนแบบติดตามดูไงแบบติดตามดูแล้วต่อไปอะไรอย่างเงี้ย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
เอ้ยพูดได้พูดได้ แต่ห้ามพูดชื่อแอป
อ๋อ
โอเค นี่เรา train มาแล้วค่ะ train มาแล้วค่ะทุกคน
อีกหน่อยเผื่อผมจะได้ไปไลฟ์ TikTok อะไรอย่างงี้ติดตามได้เดี๋ยวเผื่อไลฟ์ TikTok บ้างเดี๋ยว
TikTok พี่เหรอ
ไลฟ์ขายเนี่ยไอติม
<laughs> ล่ะครับ
<laughs> ครับ
คือ พี่ชอบอันนี้มาก
เออมันดูน่ากินอ่ะใช่ครับ
ทำไมถึงชอบเออแต่ว่ามันน่ารักจริงแหละคือแบบพี่แพทริคเข้ามาบ้านเบสคือสิ่งแรกที่หยิบคือสครับอะแล้วหยิบแล้วก็หมุนอยู่อย่างนั้นไม่หยุดอะ
ใช่ ใช่มันแบบหน้าบีบอ่ะ
คือปกติแล้วเนี่ย ยังไม่เคยเข้ามาในบ้านเบสเนาะ
อันนี้เปิดดูได้ปะ
เปิดดูได้
เออนี่เป็นครั้งแรกนะครับนี่ก็
ใช่เพราะว่าแบบปกติเขามารับมาส่งหน้าบ้านเฉย
เป็นเด็กดีปกติเคยเข้าแต่
ๆเด็กไม่หนูเป็นเด็กดี
ฝั่งนู้น
เออเข้าไปหวัดดีแม่อะไรเงี้ย
<laughs> เข้าไปสวัสดีแบบคุณพ่อคุณแม
แต่ว่านี่คือเป็นครั้งแรกที่เพราะเบสไม่ได้ให้ใครเข้าบ้านเบสไงนี่ครั้งแรกนะเนี่ยคุณเป็นผู้ชายคนแรกตั้งแต่หนูโสดเลยนะเนี่ย
่ จริงเหรอ
จริงดิ
อืม
<laughs> ไม่นับซิมซิมเข้ามาอยู่แล้ว
ไม่อยากเป็นคนแรกอยากเป็นคนสุดท้าย
<laughs> เปิดเพลงดีกว่า มันเงียบเกินไป
คืออยากดมอ่ะ
นี่ไง อะไรทำไมมันอุ้ยมันหอมมาก
ขอช้อนด้วย เออขอดมหน่อย
มันหอมจริงได้กลิ่นแล้วปะได้กลิ่นแล้วแค่นี้ก็ได้กลิ่นแล้ว
เอ้ยเออ
กลิ่นดีมากกลิ่นหรูแบบ luxury แบบที่คุณแพทริกชอบ
กินเหมือนเบสอะ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิได้กลิ่นเอ้ยเออแต่ว่าเบสอ่ะเขาจะมีกลิ่นแบบ signature ของตัวเองไง รู้ป่ะวันนั้นอ่ะวันนั้นที่ถ่ายคลิปกับไปอ่ะเล่าให้เพื่อนๆฟังเล่นๆดีกว่าวันนั้นที่ถ่ายคลิปกับไปใช่ป่ะที่เบสมาเซอร์ไพรส์แพทริก
ค่ะ
ที่อยู่ดีก็โผล่มาอะไรเงี้ย ตอนแรกอ่ะไม่เห็นหน้าเพราะว่าเบสใส่หมวกกับแว่นใช่ป่ะ
ใช่
แต่พอแบบ เอ๊ะอีกทีนึงคือได้กลิ่น
ก็เป็นกลิ่นเบนอะ
ใช่
คุณเอ๊ะด้วยเหรอคุณหันมาคุณก็เหวอเลยนี่
เอ๊ะ ใช่ตอนแรกเอ๊ะเฮ้ยใช่เปล่าอะไรเงี้ยหันกลับไปทีเฮ้ยเบสแบบแล้วก็เหวอเลยอ่ะ
ทำไมต้องเหวอทำอะไรผิด
ไม่ทำอะไรผิดแต่ว่างงว่าแบบ
มาได้ไง
เบสมาบ้านเออใช่อยู่ดีมาบ้านคือวันนั้นก็คือแบบคุยไลน์กันแล้วคุณก็เนียนมากเลยนะคุยบอกว่าส่งรูปไปดูแบบเอออยู่ข้างนอกกินส้มตำอยู่อะไรเงี้ย เสร็จแล้วกลับมาใช่ไหมกลับมาแบบ
หนูเนียนวะ
เนียนเฮ้ยแต่แพทริกแบบดีใจนะแบบว่าเอ้ยเซอร์ไพรส์มากแล้วเพื่อนๆก็แบบตอนนั้นแบบสนุกมาก
แน่นอนเราเนียนอยู่แล้วเรื่องแกล้งคนขอให้บอก
แล้วคือเนียนมากคือเวลาถ่ายอ่ะมัน late ไปใช่ปะเท่ากับว่าเบสจะต้องรออะ
อีกชั่วโมงได้ปะชั่วโมงกว่า
ลองนะรอนานเลยใช่ปะถ้าเราไปรอนานมาก
ถ่ายเที่ยงคืน นานมาก
3 ชั่วโมงอ่ะ
จริงเหรอ นี่นั่งนี่แบบนั่งชิลมากเขาแบบบ้านพี่คือแบบมีโกโก้ร้อนให้กินมีผลไม้ให้กินอะไรเงี้ยทุกคนบริการดีมากก็เลยไม่รู้สึกว่านานเลย
อ๋อ ไว้มาอีกได้
เออ
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าแบบวันนั้นก็ไปรออย่างนานแล้วก็แบบว่าทั้งๆที่แบบเบสก็ไปถ่ายละครก่อน
ละครมา
สู้มากเขาเอามาดมกับเป็นยาดมมันเนี่ย
ขออ่านคอมเมนต์กันนะ ระวังจะติดนะคะ
ติดเหรอ เฮ้ยแต่มันหอมมากเพื่อนๆดูดิ
ใช่ค่ะสครับนะคะกระปุกละ290 บาทเออพี่แม่บอกพี่เมย์เอากะละมังอะไรมาไว้หน่อยเผื่อ
อ่ะให้เพื่อนๆดม
ขัด
ไม่ที่เขาเลเซอร์มาขัดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
หอมป่ะให้เพื่อนๆดม
เข้าเลเซอร์ขนค่ะ
อ๋อเราโอเค
นี่เอาแค่ตรงแขน
เอาตรงแขนโอเค
ให้ test เหรอเดี๋ยวลองให้ test
เอาช้อนมาตักใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
พี่เมย์เอากระมัง
ติม ทำไมยิ่งนั่งพี่ยิ่งเอียงไปทางนู้นวะ
จริงเหรอ
เล็ก
เออ เนี่ยหนูปรับมุมให้อยู่เด็กข้างนี้นะ
เขิน
ไหนเข้ามาเข้ามา เขินอะไรเขินเบส
เขินเบสอะ ปกติคนดูเยอะ
มาแล้วเยอะเอ้ยไม่ไม่ไม่ปกติไม่ได้เยอะขนาดนี้
ระวัง
ปกติคนดูเท่าไหร่
เพราะพี่แพทริกไงคะ
ปกติเท่าไหร่
สวัสดีครับ
เคยเยอะสุดน่าจะประมาณ6,000
เอาสวัสดีค่ะ
อุ้ย2,500เลย
เออ
โอ้มากันหมดเลย
สวัสดีค่ะเอาสวัสดีทำไม
อ่ะ
เชิญนั่งค่ะ
เชิญครับ
บ้านหนูบริการตัวเองนะ
เชิญครับบ้านผม
วางตรงนู้นก็ได้
มาแล้วตัวชงมาแล้วไปซื้อไหนโอ๊ตน้ำเต้าหู้อ่ะ
เองครับ
ได้กินน้ำเต้าหู้หึงเลย
ชอบดมอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเอาให้ test
เดี๋ยวพี่เมย์เอามาใจเย็นลูกใจเย็น
พี่เมย์เดี๋ยวรอน้ำมาเดี๋ยวให้ test
เอาน้ำมาเดี๋ยวให้ test
เดอะเบสปักหมุดอันนี้ให้แล้วกันนะคะ ปักหมุดสครับ
อันนี้น้ำเต้าหู้และขนมปัง by บ้านเบสคำสิง
น้ำเต้าหู้
ไหนมาตัวชงมานี่แล้ว
อ่ะไปบ้านไปทำสิ่ง
ใช่ by บ้านเบสคำสิง
ตัวชงมานี่
จริงเหรอ
เดี๋ยวขยับเดี๋ยวขออนุญาตใกล้หน่อยนะคะเดี๋ยวให้โอ๊ตเข้า
สวัสดีค่ะ
โอเค
เฟรม
อะไรนะคะ
เฮ้ย
ทุกคนไม่ได้เข้าใกล้เลย
อะไรนะ
เฮ้ยอย่าเล่นมากนะ TikTok นะเดี๋ยวแบนนะ
เอาขนมปังไปเอาขนมปัง
เหรอ เล่นก็ไม่ได้โห
ไม่ นี่ว่า TikTok
แก
เล่นอีกได้ปะเล่นอีกได้ปะ
ไม่ได้เราต้องบอก
แกขอบคุณบ้านเบสคำสิงด้วยน้ำเต้าหู้
เราต้อง ขอบคุณบ้านเบสคำสิงนะคะเอ้ยหนูมีบ้านด้วยนะ
มีบ้านนี่ไง อ๋อ
บ้านในแอปเขียวอ่ะ
แอปเขียว
ใช่เขาส่งมาให้ก็คือมีน้ำเต้าหู้แล้วก็ขนมปังสังขยามาให้พี่จี้โอ๊ยร้อน
มีน้ำเต้าหู้ เปิดทุกคน
เฮ้ย
เอา
เพียง เพียง
เฮ้ยเดี๋ยวมันร้อน
ขอโทษที่โวยวาย หนูร้อนร้อนจริงน้ำเต้าหู้ร้อนมาก
ไม่ตั้งแต่โดนทูบปักมาเนี่ย
เออนี่มันโดนทูบปากแต่อันนี้ลงรองพื้นอยู่เลยไม่เห็น
เออแล้วไปโดนยังไงอ่ะ
คือเขาคือแบบพี่ๆที่เขาเต้นกันใช่ไหมเขาจะถือแบบแกะขวดแชมเปญ
อ่า
นี่ไงนี่ไงมันเป็นแบบเนี้ย
อย่างเงี้ยแล้วก็จะมี ดอกไม้ไฟอ่ะเป็นธูป
เนี่ย เนี่ย
feel อย่างเงี้ย feel อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อันนี้เลยใช่
ไม่รู้
นี่
ป่ะ
เอาเข้ากล้องได้เปล่าเป็นขวดแชมเปญแล้วทีเนี้ยเขาก็เต้น
เลย
อ๋อใช่เป็น
โยกจอยจอยแล้วเบสก็เข้าไปคุยพอเข้าไปคุยปุ๊บเหมือนเบสก้มแบบเหมือนมันเสียงมันดังมันก็เลยก้มกระซิบคุยแล้วเขาก็แบบฟึกขึ้นมาอย่างเงี้ยเหมือนคนมันเต้นอยู่แล้วมันก็ฟึกแล้วมันก็โดนคอเบสเลย
อ๋อนึกออกนึกออกที่ถือแชมเปญมาเป็นพาเหรด
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตเอาน้ำให้
ใช่แล้วแบบว่าเขาก็จอยกันอะไรเงี้ยแล้วเบสก็แบบเข้าไปเมาส์
อะไรเงี้ย
เฮ้ยเอา
ผู้หญิง
คุณก็
น้ำ
ผู้หญิงผู้หญิง
อ๋อ
เอาน้ำไว้ที่
ไม่ต้องห่วงค่ะหนู
ไม่ต้องไม่ได้ถามอะไรเลยไม่ได้ว่าอะไรเลยต้องรีบบอกผู้หญิงผู้หญิง
ฝากเอาน้ำวางไว้ตรงนั้น
ก็พี่ชอบหาว่าเบสแบบอะไรนะเบสเป็นคนดีนะเว้ย
ไม่ ไม่เด็กไม่เด็กพูดเล่นเอาจริงไม่เด็กไม่ขี้หึงไง
โทษเลย
จริง
แต่วันนั้นถามทำไมว่าใส่ชุดอะไร
วันนั้นถามไม่อยากเห็นอยากดูว่าแบบชุดสวยอะไรอย่างนี้เพราะคุณก็ชอบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบชอบดู
อ่า อ๋อไม่ได้เช็ค
ไม่ได้เช็คไม่ได้เช็คไม่ได้เช็ค
สวัสดีค่ะน้องไม่ดีหลุดเฟรมนิดนึง
อ๋อสวัสดีค่ะ
อืมครับ
ต้องเข้ามานิดนึงมันหลุดนอกจอใช่หลุดนิดนึง
หนูรู้แล้ว หนูรู้เลยว่าจะเล่นอะไรอ๋อไม่เล่นเหรอคะ
มันไม่เต็มไงมันไม่เต็ม
โอเคเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว
ต้องเข้านิดนึงค่ะ
เดี๋ยวเบียดกันแน่
สวัสดีนะคะ
ๆโอเคขอบคุณพี่นิต้าที่ไม่แกล้งค่ะ
ไม่แกล้งไม่แกล้ง
พี่โอมาไหมคะ
เอาแบบพี่โอมาเร็ว
ทำไมครับ มา
หัวเรือ
หลุดไปดูจัดหน่อยมันตกหน้าจอมันตกไปนิดนึง
เนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
อันนี้แก๊งผมมาเต็มเหมือนนั้นนะมาบ้าน
ความบันเทิงกำลังจะเกิด
เอ้ย
อม
บ้านหนูเหมือนบ้านพี่นะคะชิลบริการตัวเอง
เอ้ย
ชิลได้เลยหนูอยู่คนเดียวหนูอยู่บ้านคนเดียว
อันนี้เขาสาวโสดเขาอยู่คนเดียว
หนูอยู่บ้านคนเดียวค่ะพ่อกับแม่อยู่นู่น
อุ้ยน่าสงสาร
พี่ต้องขยับหน่อยดิอันนี้พูดจริงนะ
อ๋ออยู่คนเดียว
ขยับแล้วนี่ไง
ให้ชิ้นหน่อย
เดี๋ยวจะอยู่
ขอโทษครับ
เออ
ตรงนี้ ผมไม่อยู่แล้ว
ไม่มีใครแกล้งแรงเท่าพี่จี้แล้วจังหวะเนี้ย
ทำไมพี่จี้ทำไม
พี่จี้เข้ามาถึงแบบโอ้
พี่จี้เบียดเลย
พักเลย
ยเบียดเลยผลักเลย
พี่ ไม่ทันอ่ะขออีกทีพี่
พี่จี้
พี่จี้มา
ขออีกที
ขออีกทีมา
พี่ขออีกทีขออีกที
หนูเรียก
ขออีกทีมาขออีกที
ชอบความพี่จี้อุ้ยอุ้ยคุย
โอ๊ตว่าพี่จี้เหมือนภาษากระ
อ๋อ
ระวัง
เทยอ่ะ
จีจี้อะไรเงี้ยเหรอ
ระวัง TikTok TikTok
โอ้
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
โอ้
ขอโท
โอ้โหได้มงกุฎได้มงกุฎ
ษขอโทษ อะไรนะ
อะไรกันวะเนี่ย
ระวัง TikTok แบน
แหมมึงก็เบียดแต่กูไปชนผู้ชายนะ
TikTok แบนเหรอ TikTok แบนอยู่นั่นแหละเป็นอะไร
อ๋อก็ยูไปเบียดเขายังไง
ใช่ใช่ใช่จริงมันแบนจริงนะ
มึงต้องเบียดผู้ชายมาชนกูดิ
ได้อย่างนี้ไม่เป็นไรอ่ะ
ห้ามแบน
ให้พี่โอมละฝั่ง
เออ
เออ
อ๋อ
หลุดแล้วเว้ย
อ๋อ
โอ
มันต้องอย่างนี้
ให้เขาแคปให้เขาแคปให้
โอเ
อ่ะแคปค่ะ
เขาแคป
สวัสดี
ค
แคปค่ะแคปหน้า
ค่ะ
อ่าแค
จอค่ะ
ป
ไม่ต้องมาบีบเดี๋ยวผมซบเอง
แคปค่ะ
แน่
ไปละ
เอาเลยเต็มที่
เต็มที่เลย
แล้ว
ผมไปกินน้ำเต้าหู้แล้ว
นี่ยังไม่ได้กินน้ำเต้าหู้
ขอกินด้วยดิ
ได้ยินข่าวอ่ะร้องเพลงเพราะนี่
กินเป็นไหม
ไม่แล้ว
เออ
เป็นดิแพทริกชอบกินน้ำเต้าหู้
แล้วขนมปังสังขยาชอบไหม
ชอบ
โอเคเดี๋ยวกินด้วยกัน
คือพูดเลยว่าแพทริกอะเป็นคนที่แบบกินง่ายมากกินได้ทุกอย่างอะคือจะบอกไงว่าถ้าเกิดแบบ
จอนเลย
แพทริกไปกินร้านอาหารไหนใช่ป่ะแล้วถ้าแพทริกบอกว่าแบบไม่อร่อยอะคือ you ควรปิดร้านนะ <laughs> คือแบบคือร้านนั้นต้องแย่จริงๆอะถึงแพทริกบอกว่าแบบไม่อร่อยอะคือแพทริกกินง่ายมากแบบว่า
เบสก็กินง่าย
เออแบบว่ากินได้หมดอะ
แต่วันนั้นพาเบสไปกินอะไรนะโอมากาเสะ
ผิดคนอีก
ผิดคนอะไรไปกับคุณแหละตรงทองหล่ออ่ะ
อ๋อมันไม่ใช่โอมากาเสะมันเป็น
เนี่ยเห็นว่าชอบกล่าวหาว่าเบสอย่างนั้นอ่ะไปแล้วงอนละ
<laughs> มันเบสอาจจะเรียกผิดมันคืออิซากายะ
ไม่ใช่ก็ในเมนูมันเขียนว่าโอมากาเสะ
จริงเหรอมันไม่ใช่มันจะมีคอร์สโอมากาเสะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ในเมนูมันเขียนว่าโอมากาเสะเบสก็เลยแบบเอ๊ะอันนี้คือโอมากาเสะปะวะ
มันจะมี
เขากล่าวหาเบสไปกับคนอื่นอีกแล้วค่ะไม่ใช่ไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคนเบสไม่ได้ทำอะไรเลยเบสทำงานทุกวัน
ไม่ไม่ได้ชอบแซวเล่นอย่างเงี้ยแหละแบบว่าชอบแบบแกล้งเล่นอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยจำผิดคนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวโดนกับตัว
อะไร
เป็นคนดีไม่ชอบใช่ไหมคะ
ชอบครับ
ขายของไหมเนี่ย
ไม่ได้ขายของเลย
ขายของนะครับอย่าลืมนะครับสครับอันนี้หอมมาก
เดี๋ยว เอานี่ไงนี่ไง
30,000 แล้วนะ30,000 คนแล้วนะขาย
โอเคโอเคโอเค
กลิ่นนี้แพทริกชอบ
นะครับเดี๋ยวเราลอง test กันมา
โอเคได้ครับ
นี่ เอิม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 ยังไงดี
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ